ประกันธุรกิจปลอดภัยจากวิริยะประกันภัย ธุรกิจที่เหมาะสำหรับการทำประกันได้แก่ ร้านอาหาร ร้านค้า คลินิก ร้านกาแฟ และอื่น ๆ ที่อยู่ในอาคารพาณิชย์ทั่วประเทศ ประกันธุรกิจปลอดภัยให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง 1. ไฟไหม้ ฟ้าผ่า ภัยระเบิด ภัยจากควัน ภัยจากยานพาหนะ ภัยอากาศยาน ภัยเนื่องจากน้ำ ภัยจากการจลาจล นัดหยุดงาน และการกระทำอย่างป่าเถื่อน หรือการกระทำอันมีเจตนาร้าย แล้วทรัพย์สินเสียหาย 2. ภัยธรรมชาติ ได้แก่ ภัยน้ำท่วม ภัยลมพายุ ภัยแผ่นดินไหว และภัยลูกเห็บ 3. ความเสียหายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น แอร์คอนดิชั่น เครื่องเสียงภายในตัวอาคาร 4. เงินทดแทนการสูญเสียรายได้ ในกรณีที่ได้รับความเสียหายจนไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้ 5. การประกันภัยจากโจรกรรม โดยปรากฏร่องรอยงัดแงะชิงทรัพย์และปล้นทรัพย์ 6. เงินสดในสถานที่และขณะขนส่งเกิดจากการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ 7. ป้ายโฆษณาและกระจกติดตั้งถาวรกับตัวอาคารเกิดอุบัติเหตุเสียหาย การประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่จากความชำรุดบกพร่องของสถานประกอบการ ที่ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดตามกฎหมาย ผู้เอาประกันภัยหรือสมาชิกในครอบครัว และพนักงานเสียชีวิตจากไฟไหม้ ระเบิด และชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ความสูญเสียหรือเสียหายของทรัพย์สินส่วนบุคคลพนักงาน คุ้มครองทรัพย์สินส่วนบุคคลของพนักงาน ภายใต้ความคุ้มครองอัคคีภัยและภัยเพิ่ม คุ้มครองภายในวงเงินที่จำกัด ทรัพย์สินที่ทำประกันได้ สิ่งปลูกสร้างหรือตัวอาคาร สิ่งปลูกสร้างจะต้องเป็นผนังก่ออิฐถือปูน หรือว่าคอนกรีตล้วน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องตกแต่งติดตั้งตรึงตราต่างๆ และทรัพย์สินของผู้เอาประกัน จำนวนเงินเอาประกันจะต้องเป็นไปตามมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สินที่เอาประกันภัยด้วย ทำธุรกิจให้สบายใจ มีกรมธรรม์ธุรกิจปลอดภัยเป็นเพื่อน